พี่ไก่ พี่ไก่โดนแบนมา อยู่ในเกมเหรอพี่ไก่อยู่ในเกมเหรอจบแล้ว พี่ไก่อยู่ในเกมเหรอมาเลยพี่ไก่เล่นไหมโดดร่มแล้วพี่ไก่ไม่ต้องอันนั้นละพี่เขาเชิญผมอีกแล้ว พี่เขาเชิญผมไปอีกแล้ว ไปไปไป ไม่ไปแล้ว
เล่นถึงกี่โมงวันนี้
เล่นถึงเหรอประมาณ สองทุ่มสามทุ่ม
ฮะ
ฮะ อะไรอ่ะ
สองทุ่มเลยเหรอ
ใช่
หน่อย
สองทุ่มไงก็สองทุ่ม ไม่ใช่สองทุ่มเลยพูดผิด หนึ่งทุ่มไง
เล่นเกมอะนะ
ใช่วาดรูปด้วยไง
ไม่เกมอะนะหรือยาวเลยเหรอ
พี่ฟรยาพูดอาทิตย์หน้าวันพุธจะปิดเทอม
โอ้เป็นเทอมแล้วเหรอเกมนี้ก็เล่นเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง นี่ยี่สิบนาทีอยู่เลย อาทิตย์หน้าจะปิดเทอมแล้วเหรอดีจัง
อืม
ปิดเทอมแล้วจะได้เล่นเกมแล้วใช่ไหมปิดเทอม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่เฟย่าจะได้เล่นเกมแล้ว เล่น Roblox ไหมพี่พี่เฟย่าเล่น Roblox ไหมปิดเทอม ปิดเทอมมาเล่น Roblox กันไหม
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เล่นเก้าสิบเก้าคืน Roblox
พี่ฟรยาพูดเล่น
เล่นเหรอเล่นเก้าสิบเก้าคืนเหรอ
ได้ไวจัง
ได้สองกระบอกแล้วเนี่ยไป
ไหนอ่ะ
ไปเนี่ยมาเอามา มาเอานี่ได้ยังปืน
อืม
เอาเอา
ยัง
ไป เอามา
ขี
เดี๋ยวจะพาไปยิงบนอากาศ นี่สิบนอากาศ
อ่า
ตายแล้ว บอกแล้วพาไปยิงบนอากาศตายหนึ่ง นี่นี่วิ่งวิ่งอยู่ข้างหน้าเห็นปะ ไปหมดไปตามมา มา ตามมาตามมา เก็บไว้นี่ก่อน เก็บไว้นี่ก่อนเก็บไว้นี่ก่อน
Double kill.
มาตามมา
Triple kill.
จะพาทั่วไปยิงบอทกันทุกคน เราปืนกระบอกเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องสองกระบอก กันกัน กัน โทษไม่ช็อตเหรอหรืออะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เสียงแอดแอดแอดอ่ะ
จริงเหรอ
ใส่ไมค์
เฮ้ย
ก็ยิงมันทวด ยิงมันทวด
อ้าว
ทวดอยู่ไหน ไม่ชุบไม่ได้
Quadra kill.
เก็บปืนมันทวดเก็บปืนมัน
Dominating.
เก็บปืนมันให้หมดเก็บปืนมันให้หมด อย่าให้มันมาเอาปืนเราไปได้ โทษปัญญาก่อน ปัญญาปัญญาไม่ต้องพันแล้ว ไม่ต้องพันแล้วเยอะเต็มแล้ว
Wipeout.
หนีเร็วหนีเร็วทวดหนีเร็วเฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วไปซ้ำมันไปซ้ำมันมันตายแล้ว วิ่ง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  เดี๋ยวเพื่อนมันชุบวิ่งก่อน หายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ทวดหนีเลยคนเยอะมาก
หนีไปไหนอ่ะ
วิ่งหนีไปเลยนะหนีไปไหนก็ได้วิ่งหนีไปเลย หนีไปเลยทวดหนีไปเลย คนเยอะมากตรงเนี้ย เอาเกิดใหม่เหรอ อ้าวเกิดใหม่ก็สวยสิ โทษหนีไปที่อื่นเลยโทษตรงนี้คนเยอะจัดเดี๋ยวผมยิงเอง เดี๋ยวผมจะยิงมันเอง เอาเพื่อนล่วง ต้องไปชุบเพื่อนก่อนมั้งเนี้ย ชุบเพื่อน ชุบเพื่อนก่อน
ระวังด้วย Rampage. ศัตรูอยู่ข้างหน้า
เขาไปไหน
อยู่นี่
ผมมาหาแล้ว มันอยู่ข้างหน้าเห็นปะ ไปฆ่ามันมาแล้วหนึ่งตัวมันยังเหลืออีกสอง
ไปตรงนั้น
กดผิด
ไปตรงไหน
กดผิด
สวัสดีพี่มีนาครับผมสวัสดีครับพี่แจง
เอ๊ะนู่น
นอนไว้เดี๋ยวมันจะมาตรงสะพานนี้แหละ มันกำลังจะวิ่งมา มันโหนสลิงมาได้เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นไหมมันโหนสลิงมาแล้วเต็มตัวยิงเลยนะพอมันลงสลิงปุ๊บยิงมันเลย ยิง
ไกลอ่ะ
โทษเราต้องลงแล้วถ้าเราไม่ลงเราตายแน่โทษเราโดดเลย โทษเราโดด มันอยู่ใต้น้ำตัวหนึ่ง โดดมันเลยโทษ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  เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่ใต้น้ำตัวหนึ่งไปไหนวะ มันขึ้นน้ำไปแล้วเหรอ
อ้า
มันโหนสลิง
Killing spree!
ไปหนึ่ง
ช่วยด้วย
เขากำลังไปคันลงมาคันลงมา ลงมามา
ขอบคุณนะ
โอเค ไม่ตายไม่ตาย
ไม่มีอ่ะ
ฮะ เอายา
ขอของ
ไม่มี
เอายาไป
หน่อย
เอาไปเจ็ดอันเลย อุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนบนเขาเพื่อนโดนบนเขา ไหนวะ เพื่อนฆ่าไปแล้วเหรอเพื่อนฆ่าไปแล้ว เอาเพื่อนโดนบนเขาอีกเอามันยิงไปแล้ว เพื่อนเก็บ สวัสดีพี่หนมพี่หนมเล่นไหม มามาพี่หนม
พี่อินนนเวสซีโบชายสตี้มาร์คพูดเคาะประตูก็อกอกพี่นัทอยู่ไหม
โยโย่ฮัลโหล เฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว เพื่อนโดนบนเขา
ขอบคุณนะ
เหลือสี่ตัวสุดท้ายแล้ว พี่ไกด์รอเลยพี่ไกด์พี่หนมเล่นไหมมาพี่หนมพี่ไกด์ เอ้าเพื่อนตายทำไมเพื่อนตายอ่ะ เดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อน ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว มันตายแล้วเหรอเพื่อน เหลือตัวเดียว นี่ไหน เอ๊ะมันเหลือสองตัว มันเพิ่งเกิดหรือเปล่าตัวหนึ่ง
เอ้า
พี่อินนนเวสซีโบชายสตี้มาร์คพูดไปดันเวลและรงมา
ไหนวะ โอ้ยอยู่ในนั้น
อ๋อโอเคโอเค มันอยู่ในโกดังเหรอ
ใช่
อุ้ยเข้าหัวก็ไม่แตก มามามา
พี่ฟรายาพูดไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอพี่เฟย่าบ๊ายบายครับ เจอกัน ว่ะเพื่อนเก็บไปหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เลือดไม่ลดเลยนี่หว่า โอ้เข้ามาแล้ว มามาพี่ ไก่